การที่เราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ เราต้องเป็นคนที่กล้าแตกต่างกับคนอื่น ตอนแรกเราไม่เข้าใจเนาะว่า มันจะแตกต่างยังไง แล้วมันจะสำเร็จยังไง ทุกวันนี้เราเริ่มที่จะเข้าใจในข้อนี้แล้วเนาะ คือการที่เรา อยากมีหุ่นดีหรือว่าอยากร่างกายแข็งแรง เราก็จะมีแบบ หนึ่งพวกอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไป เราก็ต้องกินอาหารที่ อร่อยด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วย ที่สำคัญเราต้องเน้นที่มีคุณค่ามีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากขึ้น ว่าเราอายุมากขึ้นแล้วเนาะ เพราะหลักสี่หลักห้าเดี๋ยวนี้มันก็แบบ เนาะการระบบเผาผลาญของเรามันก็จะลดน้อยลง แล้วก็มันถ้ายิ่งไม่ได้ออกกำลังกาย ยิ่งไม่ได้ไปเดินไม่ได้ทำเคลื่อนไหวร่างกายเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งจะทำให้เรา ออกข้างไปเรื่อยๆเนาะ เราก็เลยบางครั้งเราก็เห็นเพื่อนเวลานั่งกินข้าวตอนเที่ยงเนาะเราเหมือนจะตั้งใจกับตัวเองว่าหลังจากเรากินข้าวเที่ยง แล้วเราจะไม่ยังไม่ดูมือถือหรือยังแบบ ต้องลุกนั่งอะต้องลุก กินข้าวเสร็จแล้วล้างจานล้างอะไรเนาะเสร็จแล้วเราก็ลุกไปเดิน ไปเดินสัก 2-3 รอบเดินเพราะเดินลงบันไดนะเพราะว่าเราอยู่ชั้น 2ตึกเราเนาะห้องทำงานเราอยู่ชั้น2เราก็เดินลงไป รอบหนึ่งรอบเดียวเอาแค่รอบเดียว เนาะหลังจากนั้นเราก็มานั่งอ่านหนังสือหรือบันทึกคลิปวิดีโอหรือทำคลิปหรือดูมือถือได้ณตอนพักเที่ยงของเราจะเป็นแบบนี้เราก็จะกำหนด เวลากำหนดเพื่อให้เป็นนิสัยให้กับตัวเองแล้วก็เวลากินข้าวเราจะไม่ดูมือถือ เราตั้งใจไว้แบบเนี้ยเนาะหลายๆครั้งสิ่งที่เราทำแตกต่างจากคนอื่นซึ่งคนอื่นอาจจะกินข้าวไปด้วยเพราะว่าสมัยนี้ไม่ก็ไม่ว่ากันกินข้าวไปด้วยดูมือถือไปด้วยหรือเขาทำไม่เหมือนเราอะ ก็เราอยากออก หุ่นดีเราอยากร่างกายแข็งแรง คนอื่นเขาจะเลือกกินอะไรนั้นเป็นเรื่องของเขาแต่เราถ้ามีมุ่งมั่นเป้าหมายของเราความฝันของเราเราก็ต้องกล้าที่จะแตกต่างกับเพื่อนว่าทำเหมือนกันก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันทำเหมือนเดิมขนาดเราทำเหมือนเดิมผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิมแต่ถ้าเราต้องการผลลัพธ์ใหม่เราก็ต้องทำวิธีการใหม่ๆเนาะกินเสร็จแล้วเราก็ต้องลุกเดินเหมือนเดินย่อยอะ เนี่ยอันนี้เหมือนกันการเดินออกกำลังกายตอนเช้า คนอื่นเขาอาจจะนั่งสมาธิหรือเปล่า เราไม่รู้ แต่เราก็ต้องฝึกพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเอง ประมาณตีสี่ครึ่งหรือก่อนตีห้าเนี่ยเราจะลุกแล้วเราก็จะนั่งสมาธิทุกวันประมาณสัก10นาทีแล้วตั้งเวลาไว้มันจะเพิ่มเรื่อยๆ10นาที11นาที12นาทีตอนนี้อยู่ที่13นาที คือบางทีเราบอกว่า10นาทีเรายังไม่ได้เราก็เลยตั้งไว้ยาวหลายวันเนาะ10นาที มีช่วงหนึ่งเรานั่งได้ทุกวันแล้วก็ช่วงหนึ่งเหมือนกันเราหายไปเลยเหมือนกันไม่นั่งสมาธิเลย ซึ่งตอนนั้นความรู้สึกว่าการที่เราไม่นั่งสมาธิเลยจิตใจเรา สติของเราจะหลุดบ่อยแล้วเราจะไม่ค่อยมีสมาธิ เนาะเพราะว่ามันเหมือนแบบไม่ได้ชาร์จพลังตั้งแต่เช้า แล้วเราก็เลยบอกว่าเราจะเอาเริ่มต้นใหม่เนาะทำใหม่ ให้อภัยตัวเองว่าโอเคไม่เป็นไรสิ่งที่ผ่านมาคือมันขี้เกียจ เรามีความขี้เกียจเป็นธรรมดาของชีวิตมนุษย์เราอยู่แล้ว เราให้อภัยตัวเองได้เราก็เลิกทำได้เราก็เริ่มต้นใหม่ได้เราก็เลยเริ่มต้นใหม่ เราก็แค่ตั้ง10นาทีอะไรอย่างเงี้ย เนาะเรากล้าที่จะทำอะไรที่แตกต่าง อาจจะไม่แตกต่างจากคนอื่นไม่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่นไม่เปรียบเทียบกับใครแต่เปรียบเทียบกับตัวเอง ว่าปกติ เคยทำสิ่งนี้ไหม แล้วมันได้ผลลัพธ์เดิมผลลัพธ์ที่ไม่พอใจผลลัพธ์ที่ไม่โอเคสำหรับชีวิตของตัวเองอะไม่เกิดการพัฒนา เราก็จะทำแบบใหม่เราต้องแตกต่างทำแตกต่างทำวิธีการ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ตัดตัดตัดออก ค่อยๆตัดก็ได้ เนาะหนังสือที่เราอยากพัฒนาตัวเองอยากเรียนรู้อยากอะไร เราก็ต้องเริ่มอ่าน แทนที่จะใช้เวลาว่าง ที่เรามีเพราะทุกคนมันมีเวลาว่าง ถึงไม่มีเวลาว่างนะเพื่อนเราก็สามารถที่จะหาเวลาว่างให้ตัวเองได้ แม้แต่10นาทีบางคนเข้าห้องน้ำยังเอามือถือไปเล่นได้เราแต่ก่อนเราเป็นนะเราเอามือถือไปเล่น ในเวลาเข้าห้องน้ำอะ เนาะไปดูส่วนมากไปดูคลิป แล้วก็ ถ้าณตอนนั้นน่ะ เวลาว่างอย่างนั้นคุณจากการเปลี่ยนไปดูคลิปเป็นอ่านหนังสือก็ยังได้เนาะหรือว่าไม่เข้าห้องน้ำแต่คุณหาเวลาแบ่งเวลาให้กับตัวเองเพื่อให้เกิดความแตกต่างเพื่อให้ผลลัพธ์แตกต่าง คุณต้องกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับตัวเรา เพื่อเชื้อเชิญให้สิ่งที่ใช่เข้ามาแทนที่สิ่งที่ไม่ใช่ ว่าเราทำเราตัดเนาะวิธีการที่จะทำให้เรา รุ่งเรืองและพัฒนาได้ดีขึ้นกว่าเวอร์ชั่นเมื่อวานก็คือการตัดบางสิ่งที่ไม่ใช่แล้วเติมสิ่งที่ใช่เข้ามาแทนที่ สิ่งดีๆ เหมือนการเติมเชื้อไฟให้กับตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้น เนาะเกิดการพัฒนา การกระทำที่แตกต่าง วิธีการที่แตกต่าง ผลลัพธ์มันก็แตกต่าง และการจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเนาะมันต้องกล้าที่จะแตกต่าง ถ้าไม่กล้ามันก็จะได้วิธีการอาจจะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิม ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร แต่เปรียบเทียบกับตัวเองในเวอร์ชั่น ในแบบเมื่อวานก็พอ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้มีความสุขกับทุกช่วงขณะของชีวิตค่ะ